ไปนะ
เอาไหม
อ่ะเก้าเพิ่งกลับ
อ่ะพัก แล้วค่ะถามถึงสุขภาพนิดนึงเหมือนเพิ่งจะหายจากโควิดเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกก็อาการอย่างที่เห็นเลยฮะรู้สึกว่าตัวเองมีเหงื่อเพิ่มมากขึ้นเวลา
เออ
ออกมาข้างนอกแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นผลข้างเคียงหรือเปล่าก็
แต่ไม่ได้เหนื่อยใช่ไหมคะ
เหนื่อยฮะเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยง่ายขึ้นแล้วก็รู้สึกหายใจแบบว่ามันไม่เหมือนเดิมอ่ะผมก็พยายามลองไปออกกำลังกายหลายรอบดูมันก็รู้สึกว่าเหนื่อยขึ้น
เหนื่อยง่าย
เหมือนจากเมื่อก่อนเราสามารถเล่นต่อเนื่องได้ตอนนี้ก็ยังต้องให้เวลากับร่างกายนิดนึงครับ
นี่เราหายมานานหรือยังคะเราหรือว่าเพิ่งจะหาย
ประมาณอาทิตย์กว่าๆได้แล้วครับก็ตอนนี้ก็ พร้อมกลับมาทำงานได้แล้วฮะ
การออกกำลังกาย
ถ้าเก้าเราไป recheck ร่างกายกับทางหมอหรือยังอ่ะ
ยังเลยครับยังเลยฮะเดี๋ยวต้องลองเข้าไปดูฮะว่าพอจะมีวิธีฟื้นฟูร่างกายได้ยังไงเพราะว่าอยากให้แบบว่ากลัวมีปัญหาทางเรื่องปอดอะไรเงี้ยครับ
อ่า ตอนนี้ยังรู้สึกว่าหายใจยังไม่สะดวกอย่างนั้นเหรอครับหรือว่าเหนื่อยง่าย
ใช่ ใช่แล้วก็ยังมีเสมหะอยู่นิดหน่อย
ยังไออยู่บ้าง
ให้มีน้อยมากครับแต่เสียงยังไม่กลับมา
จะบอกว่าการออกกำลังกายไม่ได้เลยเป็นปัญหาไหมคะเรื่องนี้
ไม่เป็นปัญหาเพราะว่ายังออกได้เราก็ให้เวลานานนิดนึงในการแบบว่าคูลดาวน์ตัวเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะว่าเราก็ปกติเราก็จะออกต่อเนื่องแต่อันนี้เราก็ต้องพักนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้า
ได้คุยกับอัพไหมเพราะอัพก็ติด
ใช่คุยกันฮะแล้วก็ตอนแรกว่าเราจะไลฟ์ออกมาคุยกันเรื่องนี้ก็ยังไม่มีโอกาสใช่เพราะว่าจะมาแชร์กันว่าเฮ้ยตัวเองรักษากันยังไงบ้างดูแลตัวเองกันยังไงบ้างแล้วก็ไป
เรื่องโควิดอ่ะ
เจอกับ เจอ ได้
ภาวะ
รับเชื้อจากไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
ลอง เรา
อย่างตอนเป็นเราอาการ
ครับ
เป็นเหนื่อย
หนักถือว่าอาการหนัก
ง่าย
ไม่หนักฮะไม่หนักเลยผมก็จะมีแค่รู้สึกคันคอตอนแรกๆ ก็ดูว่าตัวเองคันคอเกิดจากอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องคอนิดนึงว่าตอนนั้นมันเป็นแบบว่าเหมือนคออักเสบเป็นทอนซิลอะไรนิดหน่อยก็ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะตัวเองจะเป็นโควิดแต่พอไปตรวจ PCR แล้วเจอว่าตัวเองเป็นโควิดก็ชัดเจนเลยว่าไอ้ที่คันคอมันเกิดจากโควิด
ที่มันเกิดภาวะเรากังวลไม่กล้าถ้าเกิดว่าอาการเรายังมีเหมือนภาวะลองโควิดอยู่อ่ะ
กังวลครับเพราะว่ามันก็จะทำงานถ่ายละครยากลำบากแล้วก็กลัวเสียเวลาคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างวันนั้นก็งานก็ต้องยกเลิกไปทั้งที่พี่ๆทีมงานทุกคนเขาไปรออยู่ที่นู่นแล้วเลยก็รู้สึกผิดมากๆฮะ
คุณพักฟื้นรักษาตัวประมาณกี่วัน
ของผมเป็นประมาณ5 วันก็รู้สึกว่าหายดีแล้วฮะแต่ก็ยังมีแบบว่าอย่างที่บอกว่าเป็นเสมหะแล้วก็ยังรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายแล้วก็ยังมีไอนิดหน่อยแล้วก็ยังตอนนอนตื่นมาก็ยังรู้สึกว่ามีเหงื่อออก
ช่วง
ครับ
ช่วงที่มีเชื้ออยู่ตอนนั้นช่วงที่เป็นอาการหนักไหมก้าวหรืออาการแค่แบบเหมือนปกติมันก็เป็นหวัด
ไม่ปกติเลยฮะปกติก็แบบว่าขั้นเนื้อขั้นตัวแค่นั้นแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักอะไร แล้วก็ไม่ได้มีไข้เลย ครับ
อย่างตอนนี้ก็คือกลับมารับงานได้ปกติแล้วใช่ไหม
ได้ปกติแล้วฮะแล้วก็แต่ เสียงยังหลงอยู่นิดนึงฮะอาจจะแตะ high note ยังไม่ได้
อ่า
มันเวลามันขึ้นไปสูงแล้วมันจะเหินตลอดเลย
แต่กับกองมันมีปัญหาไหม
อะไรนะครับ
กับการคอ
กับกองละครมีปัญหาไหม
มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ต้องรอผมแล้วก็ไม่รู้ว่ากลับไปอ่ะแล้วก็ลองโควิดมันจะมาเมื่อไหร่แล้วถ้าลองโควิดมามันก็จะแบบว่าถ่ายลำบากมากขึ้นเพราะว่าผมก็จะต้องแบบว่ารู้สึกคันคออยากไอตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันอาจจะรบกวนสมาธิเราแล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
มันรู้สึกไม่ดีไหมคะที่แบบว่ามันทำให้เรากระทบกับคนอื่นๆไปด้วย
ใช่ใช่ผมก็ต้องทักไปขอโทษน้องๆหลายคนมากแล้วก็พี่ๆทีมงานกลัวแบบว่าเขารู้สึกไม่ดีกับเราเพราะว่าเราตอนแรกเราก็ไม่ได้แบบว่าชะล่าใจนะครับประมาทนะครับว่าเอ้ยมันจะเป็นหรือเปล่าแต่พี่เขาก็ไม่ได้โกรธอะไรเขาก็พยายามบอกว่าเอ้ยมันเป็นกันได้ทุกคนอยู่แล้วพี่เป็นมาพี่ก็เพิ่งหายมาอะไรเงี้ยก็ขอให้ผมแข็งแรงแล้วกลับมาทำงานได้ไวๆพี่ๆเขาก็บอก
เอองานที่ต้อง เบรกมันเยอะไหมก้าว มีกี่ประมาณเยอะไหมงานที่ต้องเบรก
อะไรนะครับ อีกเยอะมากๆเลยเพราะว่า จริงๆผมก็ต้องไปถ่ายให้กับน้องๆคนอื่นด้วยอีก4คนแล้วก็ยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยกับคิวคนอื่นก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
ก็ทำให้คิวรวนมาสมควรเรื่องละคร
ใช่ ตอนนี้ก็ทำให้คิวรวนพอสมควรฮะอาจจะล่าช้าประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก็เป็นกังวลอยู่ฮะว่ากลัวไม่ใช่เลยฮะกลัวทางพี่ๆทีมงานเขาทุกคนเขาจะมาเสียเวลากับเราอะไรแต่พี่เขาเข้าใจฮะ
ตอนนี้เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศไปถ่ายที่ต่างประเทศมา
กลับมาสักพักแล้วฮะ
เป็นไงบ้างตอนช่วงที่ไปถ่ายทำละครเรื่องนี้ต่างประเทศ
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นกับบรรยากาศครับเพราะว่าไม่เคยไปสวิตมาก่อนเลย
อ่า
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เหมือนแบบว่าถ่ายไปด้วยแล้วก็เสพบรรยากาศไปด้วยอะไรนะฮะ
อันนี้
ก็รู้สึกว่าสนุกครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกเหรอที่การเป็นการทำงานไปถ่ายทำละครที่ต่างประเทศ
ครั้งแรก
อะไรนะครับ
เป็นครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลยฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้ไปยุโรป
ยากไหมกับการถ่ายทำในบรรยากาศที่ไม่เหมือนบ้านเราอากาศอาจจะหนาวจะอะไรมีผลกับตัวเองไหมบ้าง
ไม่นะฮะแล้วก็ ที่สำคัญคือเรามีเวลากลางวันเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าที่นู่นน่ะพระอาทิตย์จะตกประมาณ5 ทุ่มเราก็มีเวลาถ่ายเวลากลางวันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ ผมกับพี่คิงเขาก็ตั้งใจไปถ่ายแบบว่าบรรยากาศอยู่แล้วนะฮะก็ถ่ายให้ช่วงกลางวันตลอดเลย
แต่ว่าไม่ต้องแข่งกับเวลาเท่าไหร่
ใช่ เราก็ไม่ต้องแข่งกับเวลาเท่าไหร่เราก็มีเวลาพักผ่อนเต็มที่แต่ที่มีเพิ่มมาคือเราต้องดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ต้องช่วยพี่ๆทีมงานคนอื่นด้วยอะไร
อ๋อทำหลายอย่างเลยไม่ใช่อะไรอย่างเดียว
ใช่
รับหลายหน้าที่
หลายหน้าที่ครับทุกคนเลยแล้วก็รู้สึกดีใจฮะแล้วก็น้องๆทุกคนก็น่ารักมากเพราะว่าเราก็ได้เห็นการทำงานของน้องๆทุกคนหลายคนเราก็ไม่เคยไปใช้ชีวิตอยู่กับน้องๆหลายคนแล้วก็พอได้เห็นมุมนึงของน้องๆเขาเราก็รู้สึกประทับใจใน
อ๋อ
ต่างประเทศคือจบเลยไหมคะหลังจากนี้ไม่ได้มี
ตัวน้องๆยังไม่จบครับยังไม่จบ
แล้วถ้ากลับบินกลับไปถ่ายอีกรอบเหรอ
ยังมีถ่ายเพิ่ม อันนี้ยังไม่บอกนะว่าจะยังไง
การทำงานกับพี่
เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
การทำงานพี่คิงเป็นไงบ้าง
เพราะมันโอ้
โหดไหมพี่คิง
รู้สึก พี่คิงอ่ะเป็นคนเอาพี่คิงเป็นคนที่ใจเย็นครับผมแล้วก็ใจดีมากๆแล้วก็ให้โอกาสผมในการ เสนอไอเดียนู่นนี่นั่นตลอดเลยแล้วก็บางทีเราแต่ผมที่ผมไปได้ร่วมงานกับพี่คิงผมรู้สึกว่าผมได้รับเต็มที่มากๆหลายๆอย่างเลยในการทำงานเวลาเราถามเราถ่ายเราก็จะถามพี่คิงตลอดว่าโอเคไหมผมอยากให้พี่คิงดุบ้างด่าบ้างเพราะว่าบางทีเราทำงานไปแล้วเราก็ไม่รู้ไงว่ามันโอเคหรือเปล่าเราก็จะพยายามถามพี่คิงแต่พี่คิงเป็นคนใจดีแล้วก็ใจเย็นมากๆเราก็เลยไม่รู้ว่ามันโอเคหรือยังแล้วสำหรับพี่คิงอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่คิงเขาขึ้นชื่อความละเอียด
ใช่ละเอียดมากๆก็ แม้แต่อันนี้ <laughs> ขอเมานิดนึงฮะ
อ่า
ปล่อยผมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่คิงก็ไม่ได้เลย
ต้องคัดเอาใหม่
ใช่
ก็ถือว่าเป็นการรักษามาตรฐานให้กับตัวเราด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่
อยู่ที่นู่นมี food support เหมือนเมืองไทยไหมฮะ
มีครับมีฮะ
เอาจริงเหรอ
ที่เขาก็ยังมาหาเรา ครับ
เราเซอร์ไพรส์ขนาดไหนเคยคิดไหมว่าอยู่ๆจะมี food support มาหรือพี่ๆเขามาหาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เคยคิดหรอกฮะว่าเราไปเที่ยวไปทำงานต่างประเทศแล้วจะมี food support แล้วก็มีพี่ๆน้องๆตามมาหาขนาดนี้ใช่พี่ที่กองก็ตื่นเต้นกันมากเพราะว่าเขาก็ไม่เคยเจอ ครับ
ของต่างๆจากไม่ว่าจะเป็น food support หรือว่าจะเป็นของอะไรก็แล้วแต่ที่แฟนคลับมอบให้เก้าเองเก้ารู้สึกยังไงบ้างกับมันกับเรา
ก็รู้สึกยังไงผมก็ไม่รู้สึกยังไงก็ผมเก็บไว้ทุกชิ้นเลย
อ่า
ไม่เคยอย่างเช่นเวลาของตุ๊กตาหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเก็บไว้เองแล้วก็ไม่เอาไปบริจาคด้วย
หรอ
ใช่ห่วงมาก
อ๋อ
ไม่ให้ใครยุ่งเลยแล้วก็ห่วงว่า
โอ๊ยตายละ
ถึงเวลาทำบุญเอาของบริจาคไปก็เราก็ไปซื้อใหม่หรือว่าไปอย่างอื่นแทนทั้งที่พี่น้องๆเขาก็ไม่ได้ห่วงเลยเขาก็บอกว่าเอาไปบริจาคบ้างมันเยอะเกินไปแล้วทุก
อ๋อซื้อใหม่ด้วย
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรถึงไม่
คน
ไม่มีความหมายทางใจหรือยังไงก้าว
ที่แบบของที่เรามีอยู่ให้ไป
มันมีความหมายแหละครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยอยู่ในจุดนี้ด้วยเราก็ไม่เคยสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้อะไรพอเราได้มาสัมผัสเองเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความภูมิใจของตัวเราเองแล้วก็อย่างที่บอกนะ
เป็นคนที่ใส่ใจแฟนคลับมาก
ธรรมดา
แล้วอย่างของกินล่ะ
ของกินก็แบ่งกันกินครับเขาก็ไม่ได้
ไม่ได้เก็บไว้ใช่ไหมอยู่
มีบางอย่างครับที่เก็บไว้มีจริงๆมีบางอย่างที่เก็บไว้อย่างขนมบางอย่างก็เรากินไม่ทันเราก็จะแช่ไว้
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้มันไม่เต็มบ้านเหรอคะเพราะว่าเราได้
ใช่
ถามว่าเต็มไม่เต็มฮะ
อ่า
ก็ตอนนี้โซฟาตู้เย็นก็คือเต็มหมดแล้วฮะ
อ่า
เสื้อผ้าก็คือ ไม่มีที่เก็บแล้ว
ไม่ที่
แต่ก็ยังมีความตั้งใจ
แต่ก็ยังมีกำลังใจที่จะเก็บอยู่ฮะ
เหนื่อยแล้ว
ใช่ก็ถ้ามีบ้านเมื่อไหร่ก็จะ ต้องสร้างโซนไว้
อ่า
เรียกว่า Hall of Fame เลยดีกว่า ครับ
หรอตั้งโซนไว้สำหรับเก็บของ
ใช่
โดยเฉพาะ
เพราะบางของบางชิ้นก็ใหญ่มากๆใช่
สิ่งที่ใหญ่ที่สุดคืออะไรที่ได้จากแฟนคลับ
สิ่งที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ถ้าเรื่องขนาดน่าจะเป็นตุ๊กตา
อ่า
ตุ๊กตาตัวใหญ่ ครับผมกีตาร์อะไรพวกนี้ก็ถือว่าใหญ่มากแล้วนะ
อย่างตุ๊กตานี่เกินร้อยไหม
เกินนะผมว่าเกือบพัน
เกือบพันเหรอ
เกือบพัน
ต้องสร้างห้องหรือทำบ้านมาให้ของที่
ใช่ ใช่เพราะว่า
เราน้อยตรงไหน
ผมอะถ้าทุกคน <laughs> เคยเห็นก็ โซฟาผมไม่มีที่วางแล้ว
อ่า
เวลาพี่ๆไปเวลาไปแต่งหน้าทำผมให้ที่ห้องก็จะ เก้า นั่งตรงไหนเนี่ย <laughs> พี่จะนั่งตรงไหนแล้วก็พยายามเคลียร์หาเก้าอี้อะไรมานะเพราะว่าโซฟาผมก็ไม่มีที่แล้วตอนนี้
มีคนพยายามบอกให้เราเอาไปทำอย่างอื่นไหมนอกจากการเก็บ
ก็ เอาไปบริจาคนะฮะพี่ๆน้องๆเขาก็รู้เอาไปบริจาคเพราะว่าถ้าเก็บไว้นานๆเขาก็บอกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพด้วยมันจะเป็นฝุ่นแต่ผมก็พยายามทำเต็มที่ฮะ
เต็มที่
พยายามเพยายามเก็บเต็มที่
เก็บเต็มที่
หรือว่าอะไร
ซักเลยฮะเพราะว่าที่ห้องมีเครื่องซักกับเครื่องอบแล้วก็ซักแล้วก็
อ๋อเหรอ
เราก็จะยัดไปอย่างนั้นแล้วก็ให้มันหมุน
ใช่ยับไปเลย ใช่
อ่าอ่ะโอเค
ก็พยายามทำเต็มที่แล้วอย่างที่บอก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
Welcome to Star Society.